ก่อนดูคุยแซ่บ Show อย่าลืมเปิดทีวีก่อน
ไม่ใช่ กด subscribe
ใช่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะค
อ๋อ
อ๋อ
ะ
ก็กดรีโมทด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนุ่มคนนี้นะคะก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพช่องปากให้เรากันนะคะ พี่อั๋นภูวนาทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่รับ อยู่ดีๆก็ดูเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องช่องปาก
อยากรู้เลยอ่ะพี่อั๋น
เออ
คือคือผมว่าเราก็เราก็ดูแลกันแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะดูแลแบบคิดว่าอะไรก็เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อ่าใช่ไหมหรือไม่งั้นเราก็อาจจะคิดว่าอุ๊ยฉันเคยใช้ยี่ห้อนู้นซื้อของแพงไปเลยดีอย่างเงี้ยอ่ะก็ในฐานะที่เป็นคนที่ก็ลองมาเยอะแล้ว
ค่ะ
นะครับก็พูดจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยนะตอนนี้ผมว่าจริงๆเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเรื่องของสุขภาพของช่องปากและฟันและปัญหาก็คือเวลาที่เรามีปัญหาโดยเฉพาะขออนุญาตพูดกันตรงๆนะฮะเรื่องกลิ่นปากเนี่ยเป็นเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ที่แบบเป็นเรื่องที่พูดยากและพูดลำบากมากแม้แต่จะเตือนคนใกล้ตัวยังลำบากเลยไม่ว่าจะสนิทแค่ไหนก็ตามจะพูดว่าเธอเธอคือโอ้โหมันพูดยากมากเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องรู้จักตัวเองและสำรวจตัวเองและเพื่อให้เรามั่นใจเราเลือกสิ่งที่มันชัวร์ที่สุดดีกว่านะครับคือเราพูดถึงเรื่องสุขภาพช่องปากเรามักจะพูดแค่ว่าแปรงฟันแต่จริงๆแล้วเนี่ยเหงือกทั้งหมดเป็นเรื่องสำคัญหมดคุณต้องเลือกสิ่งที่ดีต่อสุขภาพของเหงือกด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นฟันที่ดีมาจากเหงือกที่ดีก่อนโรคเหงือกนี่มีหลายอย่างมากเลือกเหงือกอักเสบเหงือกบวมเลือดออกขณะแปรงฟันหรือแม้แต่โรคปริทัน
อืม
โอ
นะครับซึ่งมันเกิดจากการที่บางครั้งแปรงฟันสะอาดแต่ว่าตัวของความสกปรกบางอย่างเนี่ยมันลงไปฝังอยู่ในตัวเหงือกแล้วสุดท้ายมันก็เลยติดเชื้อแล้วมันกลายเป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียเพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องเลือกถ้าเป็นการละครั้งหนึ่งยุคนึงจะบอกว่าต้องมีฟลูออไรด์ตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
้ ใช่ ใช่ อ่าใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้จริงๆนะคุณต้องเลือกตัวที่มันสามารถกำจัดแบคทีเรียหรือควบคุมแบคทีเรียได้ซึ่งพี่อั๋นใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็สวิงไปใช้ยี่ห้ออื่นสารพัดสุดท้ายกลับมาอยู่ตรงนี้แล้วจะไม่ไปไหนแล้วนี่คือยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพรด้วยตัวนี้นะครับสีม่วงนะฮะจริงๆก็มีหลายสูตรนะครับลองดูก็ได้แต่ถ้าหากว่าตั้งใจหรือแม้แต่คุณให้ความสำคัญกับเรื่องเหงือกเป็นพิเศษก็เลือกตามพี่อั๋นเลยคือตัวนี้
นี่ ค่ะ อืม
มันช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุหนึ่งของปัญหาสุขภาพของเหงือกโดยเฉพาะโรคปริทันได้จริงๆเมื่อคุณใช้ควบคู่กับการรักษาจากทันตแพทย์แล้วก็ยังมีการใส่เทคโนโลยีที่ขจัดกลิ่นปากจากประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้เป็นระยะเวลายาวนานนะครับส่วนแบคทีเรียเนี่ยคุณสามารถที่จะลดได้ถึง
อ๋อ
เก้าสิบเก้าจุดเก้า เพราะฉะนั้นมันเยอะมากจริงๆและเขามีการศึกษาวิจัยร่วมกับทันตแพทย์ในระดับศาสตราจารย์และตัวนี้ชนะเหรียญทองจากการไปประกวดที่ประเทศโปแลนด์ซึ่ง
อุ๊ย
ค่ะ
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากของโลกนะครับแต่จัดขึ้นที่ยุโรปในตอนนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือยาสีฟันเหรียญทองระดับโลกที่คนไทยควรภูมิใจ
เฮ้ย
และ
เจ๋ง
สิ่งที่คุณใช้ทุกวันคุณควรเลือกสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สุด
ค่ะ
เพราะมันอยู่กับเราทุกวันถ้าคุณมีเคมีเยอะๆทุกวันอ่ะมันค่อยๆสะสมวันละนิดแต่มันสะสมเพราะฉะนั้น่
ใช
อันนี้คือสมุนไพรแต่ไม่ใช่สมุนไพรแบบนั่งโขกอยู่หลังบ้านเป็นสมุนไพรที่ใส่นวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีระดับโลกมาให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้เลยแต่พอดีเขาว่าสมุนไพรหลายคนจะกังวลว่ารสชาติจะแบบ
ค่ะ
เออ
เออไหว
กลิ่นล่ะ
ไม่ไม่ไม่รสดีนะครับไม่มีรสเฝื่อนเลยรสดีเลยล่ะรสถ้าพูดว่าอร่อยก็ได้นะครับแล้วเย็นสดชื่นแบบพอดีแล้วที่สำคัญเคยใช้ยาสีฟันที่แปรงเสร็จแล้วรู้สึกว่าบ้วนยังไงมันไม่ไม่หมดสักทีไหม
ไหม ค่ะ อาเคยค่ะ
ตัวนี้ไม่เป็นเลยฮะใช้แล้วรู้สึกเลยว่ามันเบามากนะครับแล้วก็บ้วนปากปุ๊บเสร็จเรารู้สึกได้ถึงความแตกต่างโดยเฉพาะยิ่งใช้สุขภาพฟันและเหงือกก็ยิ่งดีและมีส่วนผสมของน้ำผึ้งแล้วก็ดอกไม้สีขาวอ่อนนะครับที่ช่วยดูแลแบบครบได้ทั้งหมดเลยตัวนี้เนี่ยขอบอกว่าอยู่กับประเทศไทยมากว่าห้าสิบปีปีนี้คือปีที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับแล้วก็อยู่อย่างอยู่อย่างดีมาโดยตลอดยอดขายอันดับต้นๆของประเทศมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นคุณเชื่อมั่นในคุณภาพและสรรพคุณได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความเข้มข้น
ค่ะ
หลายครั้งเราจะตื่นเต้นกับอะไรที่ว่าเข้มข้นกว่าเข้มข้นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยผมอยากจะบอกว่าสำหรับตัวพี่อั๋นนะ
ค่ะ
ลองมาแล้วเข้มข้นกว่าปากเบิร์นเลย
มันเผ็ด
อ๋อใช
มันแสบ
่
สำคัญคือเข้มข้นพอดีซึ่งพอดีเนี่ยยากที่สุดไม่ใช่ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับตัวนี้ผ่านการศึกษาผ่านงานวิจัยมาอย่างมากมายและใส่ความเข้มข้นที่พอดีที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพที่พอดีเพราะฉะนั้นไม่มีการระคายเคืองในช่องปาก
อืม
ค่ะ
น้อยไปก็ไม่ได้ผลมากไปก็ระคายเคือง
เออจริง
ตัวนี้คือพอดีนะครับอยากให้ลองนะครับและวันนี้ครับพี่อั๋นจัดมาให้มันเป็นของที่ต้องใช้จริงๆแล้วเป็นของต้องมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสั่งได้สั่งเลยแล้วคุณไม่ต้องไปแบกและของแบบนี้ตุนได้
อุ๊ย ใช่ ค่ะ
อืม
เก็บไว้ได้
ใช
นี่คือโปรดีๆที่อั๋นเอามาให้นะครับ
่
ครับ
สำหรับคุยแซ่บ Show โดยเฉพาะเลยนะครับวันนี้ สิบสอง แถม สิบได้
ฮะ
โอ้
ยี่สิบสอง
ฮะ
คุณฟังไม่ผิดครับคุณสั่งนี่ครับยาสีฟันดอกบัวคู่เนี่ยสูตรเกลือสมุนไพรแบบนี้นะ
โอ้
ค่ะ
ครับสิบสองหลอดนะฮะและเป็นสิบสองหลอดขนาดใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมด้วยนะครับพี่อั๋นแถมเพิ่มให้อีกสิบถามว่าสิบที่แถมคืออะไรสิบที่แถมคือแปรงสีฟันนะครับขนแปรงนุ่ม
ค่ะ
natural clean ครับตัวนี้นะครับขนแปรงเนี่ยเป็นปลายเรียวแหลมซอกซอนเข้าไปลึกมากแล้วก็ด้ามเนี่ยผลิตจากเปลือกข้าวเพราะฉะนั้นย่อยสลายได้ตามธรรมชาติจัดไปให้ห้า
อืม โอ้โฮ
โอ้ดีจังเลยอะ
นอกเหนือจากนั้นยังมีนี่อีกครับนี่คือสบู่ whitening มะขามวิตามิน ซี แอนด์ อี ตัวนี้ให้ผิวเนียนแล้วก็แลดูกระจ่างใส
อ
ค่ะ
นะครับแปดสิบห้ากรัมนะแถมก้อนใหญ่ๆให้เลยอีกห้าเห็นไหมตรงนี้วางอยู่ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้อีกรวมทั้งหมดตรงนี้คุณได้ยี่สิบสองชิ้น
า
ให้เยอะมาก
ส่งถึงบ้านคุณแล้วคุณราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสาม บาทวันนี้คุณจ่ายแค่แปดร้อยแปดสิบแปดบาทเท่านั้นโทรตอนนี้เลยกดหนึ่งสองสามห้าแค่นี้เองสี่หมายเลขแล้วโทรออกหนึ่งสองสามห้าหรือ
ค่ะ
ไลน์ นะครับ แอด นะคะอ่ะขึ้นอยู่หน้าจอนะครับแอท
ครับ
ที เอส พี หนึ่งสองสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับส่วนถ้าใครอยากซื้อเพิ่มเติมคุณหาได้นะครับคุณไป
ค่ะ
Lazada Shopee หรือ TikTok ก็ได้แล้ว
ค่ะ
search คำว่าร้านดอกบัวคู่เจอหมดแต่ราคานี้แค่ตรงนี้เท่านั้น
เอาเฉพาะในคุยแซ่บ Show สดๆ ตอนนี้ก่อนคุณผู้ชม
หนึ่งสองสามห้า หรือไลน์
เออ
แอท หนึ่ง แอท ที เอส พี หนึ่งสองสามห้า นะครับเชื่อผมใช้แล้วคุณจะติดใจเหมือนกับที่เปลี่ยนใช้แล้วนอกจากเรารู้สึกชอบผมว่าเราจะเห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นกับสุขภาพสุขภาพของช่องปากของเราทั้งเหงือกและฟันจริงๆครับนี่คือธรรมชาติจริงๆและเราภูมิใจไปด้วยกันสั่งเก็บไว้อยู่ที่บ้านตุนได้ตุนนี่คือราคาดีที่สุดไปซื้อที่อื่นไม่ได้ราคานี้นะครับโทรหนึ่งสองสามห้าหรือ
ค่ะ
ไลน์ แอท ที เอส พี หนึ่งสองสามห้า ทั้งหมดนี้ แปด ร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้น หาได้ตามห้างสรรพสินค้าร้านค้าทั่วประเทศช่องทางออนไลน์ที่บอกหาร้านดอกบัวคู่นะครับแต่ว่าราคานี้โปรนี้ตรงนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลย แล้วมีแค่ สามร้อย สิทธิ์ราคานี้
อ๋อให้แค่นั้น
ถูกต้องและรายการนี้
ตายแล้ว
สามร้อย สิทธิ์ราคาแบบนี้ไม่ถึงพันแป๊บเดียวหมดในพริบตากดสิจ้าอย่ารอ หนึ่ง สอง สาม ห้า เชื่อพี่อั๋นได้พี่อั๋นเลือกของดี และของดีแบบพี่อั๋นไม่จำเป็นต้องเป็นของแพงครับเป็นของที่เลือกมาให้แล้วฉลาดเลือกกันแล้วกันอ่ะหนึ่ง
อ่ะ อ่า
สอง สาม ห้า หรือ ไลน์ at ที เอส พี หนึ่ง สอง สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ครับผม
ใช้กันทั้งครอบครัว
ก็จะแต่จะบอกเซตนี้แม่กับหนูว่าคนละครอบครัวใช้กันหารครึ่งยังคุ้มเลยอ่ะ
โอ้คุ้มมากไม่แล้วอย่างที่พี่อั๋นพูดก็คือเก็บเอาไว้ได้
อืมอืม
ใช
แล้วฟังเมื่อกี้พี่อั๋นพูดแล้วแบบอยากซื้อเลยความเข้มข้นที่พอดีเนี่ยมัน
่ ใช่
ไม่ปกติไม่ค่อยมีคนพูดคำนี้นะ
จริงๆนะฮะแล้วบางคนเราก็บอกโอ้ยเราอยากได้เผ็ดๆซ่าๆแปรงไปน้ำตาไหลไปตัวนี้ไม่มีฮะคือมันเย็นสดชื่นแบบพอดีนะครับแล้วเวลาเราบ้วนปากเสร็จเราก็รู้สึกว่ามันพอดีนะครับหารเฉลี่ยออกมานะตกประมาณชิ้นหนึ่งแบบสี่สิบบาทหรือไม่ถึง
โอ้ อืม ค่ะ
ไปหาที่ไหนคุณผู้ชมตกชิ้นละสี่สิบบาทเฉพาะ
ตายแล้วจะอัน
ถูกจะตาย
ตอนนี้
หลอดเบลิ่มเนี่ย
แล้วเหรียญทองระดับโลกคุณโชคดีแค่ไหนมีสิ่งนี้ในประเทศไทยแล้ววันนี้พี่อั๋นมาเองพี่อั๋นเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเป็นพรีเซนเตอร์เพราะใช้นะครับไม่ที่ใช้เพราะเป็นพรีเซนเตอร์ต่างกันพี่อั๋นใช้ตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วไม่ได้บีบออกมาแล้วบางคนแบบอุ้ยสีมันจะเป็นไงสีขาว
โอ้โห อ่ะ
ค่ะ
สบายตารู้สึกแบบคุณไม่มีอะไรที่คุณจะรู้สึกว่าอุ๊ยใช้ยากกลิ่นไม่มีฮะสบายใจได้เลยลองเถอะครับโทรตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม ห้า หรือ ไลน์ at ที เอส พี หนึ่ง สอง สาม ห้า ง่ายกว่าสแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้านี้ส่งถึงบ้านคุณเลย แปดร้อยแปดสิบแปด บาทที่นี่เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะจะเสียใจเชื่อพี่อั๋นกดด่วนๆตอนนี้จนกว่าจะติด
อืม
หนึ่ง สอง สาม ห้า ครับ
อยากได้อยากกดด้วยอ่ะ <laughs> คุ้มมาก
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกคุณขาหลอดพี่สิบสองหลอดคือหลอดใหญ่เท่าที่พี่ถือเลยเหรอ
หลอดใหญ่เท่านี้ดูนี่อ่ะสุดมือพี่อั๋นเลยเห็นไหมยาวสุดมือพี่อั๋นเลยนี่คือหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะไม่ได้มีแบบว่าอุ้ยแถมเยอะอ่ะแล้วก็แบบราคาพิเศษขนาดนี้เอาหลอดเล็กมาหรือเปล่ากล่องใหญ่หลอดเล็กหรือเปล่าไม่กล่องใหญ่
ทุกหลอดเลยเหรอ ตายแล้ว คุ้มอ่ะ
กล่องใหญ่
หลอดใหญ่
สิบสองหลอดเท่านี้โอ้โห
ใส่เต็มเต็มถูกครับผมแล้วก็แปรงสีฟันอีกห้าสบู่สมุนไพร
คุ้มมาก
whitening มะขาม ซี เอ็น อี อีกห้าครับ
โอ้โหสุดๆ
ทั้งหมดตรงนี้ ยี่สิบสอง ชิ้นคุณจ่ายแค่ แปดร้อยแปดสิบแปด บาทรับวันที่ แปด แบบนี้เลยนะครับเอาแปดแปดแปด เลขดีแบบนี้แต่หมดแล้วหมดเลยนะฮะถ้าโทรไม่ทัน สามร้อยสิบ สามร้อย สาย หนึ่ง สอง สาม ห้า หรือ ไลน์ at ที เอส พี หนึ่ง สอง สาม ห้า เชื่อพี่อั๋นเราเปลี่ยนมาลองใช้และผมอยากจะบอกว่าคุณลองผมขอให้คุณลองครั้งเดียวหลังจากนั้นผมจะไม่ต้องพูดคุณจะรอแค่ว่าเห็นหน้าพี่อั๋นเมื่อไหร่กดให้ทันเพราะคุณจะมาซื้อซ้ำแน่นอน
นี่
จริง
ครับผม
ที่สุดขอบคุณมากนะ
อืม
มาก
คะพี่อั๋น
ครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ะอ่ะรีบโทรด่วนเลยคุณผู้ชมค่ะ
ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วง